สวัสดีครับ เว็บไซต์ thaimtb.com วันนี้พามาเดินดูงานจักรยานอีกแล้ว เป็นงานแรกหลังจากที่เปิดปีใหม่ 2016 กันมาเลยนะครับ กับงาน Bike Addict นะครับ Style on Street ที่ Terminal 21 วันที่ 12 ถึง 20 มกราคมนี้ เราลองมาเดินดูงานนี้กันเป็นงานจักรยานกลางกรุงครับมาง่ายมากด้วยรถไฟฟ้า มีบูธอะไรบ้าง ร้านขายอะไรบ้าง โปรโมชั่นโดนๆนะฮะ ติดตามดูกันในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ไปดูกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้ จากเอเชียไบนะคะเป็กเอเชียไบค่ะ วันนี้เป็นตัวแทนมาออกบูธ ที่งาน Bike Addict นะคะ มีสินค้ามาโชว์หลาย ๆ แบรนด์นะคะ ก็จะมีแบรนด์ที่เรานำมาขายก็จะมี บีเอ็มซี นะคะ ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดของ 2016 นะคะ ตอนนี้ก็ราคาไม่แพงมากนะคะ เราสามารถมาชมได้ที่งาน แล้วก็จะมีสินค้าพิเศษของ บีเอ็มซี ที่มี ราคาลดพิเศษก็มีนะคะ ก็เข้ามาดูได้ แล้วก็จะมีริดลี่ ที่เป็นทั้งปีเก่าแล้วก็ปีใหม่ ซึ่งเราก็มาทำมีถ้าปีเก่าเราก็จะมีราคาพิเศษให้ในงานนะคะ แล้วก็จะมีสินค้าอื่น ๆ ที่เรานำมาขายในงานนี้นะคะลด ราคาพิเศษลดจาก 20% ถึง 30% นะคะ ก็มาพบกันได้ที่งาน Bike Addict วันที่ 12 ถึง 20 มกราคมนี้นะคะ ที่เทอร์มินอล21นะคะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับงาน Bike Addict นะครับซึ่งเป็นงานที่ดีมากๆ แล้วก็จัดติดต่อกันมาทุกปีครับจากศูนย์การค้า Terminal 21 นะครับแล้วก็ตอนนี้เรายืนอยู่กับผู้บริหารระดับสูงนะครับคุณประเสริฐศรีอุลานพงศ์ครับกรรมการผู้จัดการศูนย์การค้า Terminal 21 นะครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยนะครับขออนุญาตถามคุณประเสริฐนิดนึงครับว่าวัตถุประสงค์และก็แนวคิดของการจัดงาน Bike Addict ในครั้งนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆก็เป็นงานที่เราจัดต่อเนื่องมา 4-5 ปีแล้วก็คืองานเป็นงานผมว่ามันเป็นเทรนด์ของคนที่ออกกำลังกาย
ครับ ครับ
แต่ปีนี้เนี่ยมีมากกว่าปีอื่นๆ ก็คือว่าเดี๋ยวนี้คนออกกำลังกายด้วยการขี่จักรยานมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็จะแต่งตัวมากขึ้นแล้วก็ดูให้มันเป็นแฟชั่นมากขึ้น
ใช่
เพราะฉะนั้นในปีนี้เองเนี่ยเราก็รวบรวม accessory เสื้อผ้าอะไรต่างๆ เพื่อที่จะเป็น ทำให้การปั่น จักรยานเนี่ยมีสไตล์มากขึ้นนะมากขึ้น
อืม
แล้วก็กว่า100ร้านค้า แล้วปีนี้เราก็ขยายในไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า accessory อะไรที่เกี่ยวกับจักรยานทั้งหมดเนี่ยมากขึ้นนอกเหนือจาก จักรยานที่มีอยู่แล้วทุกปีครับ
โอ้ยคือง่ายๆว่าถ้าเกิดว่ามาเดินในศูนย์การค้า Terminal 21 ในงานนี้งานเดียว คือเหมือน one stop shopping แบบนั้นเลยป่ะครับ
ใช่ครับ ก็จะต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยนอกจากคุณจะออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานแล้ว
ครับ
ก็ยังสามารถ หล่อและสวยได้ด้วยนะครับ
โอ้ยเจ๋งมากๆครับคุณผู้ชมครับ ก็อย่าลืมมางานดีๆแบบนี้นะครับ จัดตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 20 มกราคมนี้ครับ ที่ศูนย์การค้า Terminal 21 นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณประเสริฐศรีวรานพงษ์มากนะครับ กรรมการโอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับทุกท่านนะอยู่กับที่งาน Bike Addict นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับซึ่งต้องถือว่าในแวดวงนักปั่นเนี่ยนะครับก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างดี แล้วก็น่าจะรู้จักเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับเอาละฮะเดี๋ยวตอนนี้เราขออนุญาตให้ทั้ง 3 ท่านแนะนำตัวก่อนนะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอนะคะ เอกอรี่ค่ะ มาจากสวนผึ้งค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ้อยค่ะ แม่บอกข้าวเหนียวจากอุดรธานีค่ะ
ค่ะโบนิ่มนะคะจากสกายเลนค่ะ
โอเคนะครับผมก็ทั้ง 3 ท่านนี้เนี่ยนะครับต้องบอกนิดนึงครับว่าชื่นชอบแล้วก็คลั่งไคล้มากนะครับสำหรับไลฟ์สไตล์ในการปั่นจักรยานไม่ว่าจะไปตามสถานที่ไหนๆก็ตามแต่เนี่ยนะครับในแวดวงนักปั่นก็จะได้เห็นหน้าเห็นตากันดีอยู่แล้ว วันนี้ครับในงาน Bike Addict ของเราเนี่ยนะครับจัดขึ้นทุกปีครับแต่ว่าทั้ง 3 ท่านเนี่ยก็ถือว่ามี gadget ดีๆที่อยากจะมาแนะนำด้วยนะครับผมแล้วก็มีข้อมูลแล้วก็รายละเอียดต่างๆในงานนี้มาแนะนำด้วยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่อ้อยก่อนพี่อ้อยครับในงานนี้ฮะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับพี่
ค่ะ
ค่ะ ก็เท่าที่พี่ได้ไปสำรวจมาก่อนหน้านี้1
ครับ
ชั่วโมงนะคะ <laughs> พอลงเครื่องพี่ก็มาที่นี่เลยนะคะ เท่าที่พี่เดินดูทั้ง3ชั้นนะคะ รู้สึกว่า เหมาะมากนะคะ วันนี้เหมาะกับผู้หญิงที่ปั่นแนวฟรุ้งฟริ้งมาก อย่างเช่นเรา3คน
โอ้โห
อาจจะดูฟรุ้งฟริ้ง
ได้หมด
ชอบสีชมพู แต่เสื้อสีชมพูเยอะมากพี่ไปดูแล้วหลายตัวนะคะ ทั้ง3ชั้นส่วนมากจะเน้นแฟชั่นที่เป็นเสื้อผ้า
สี่ชั้น
แล้วก็
ค่ะ
4ชั้นนะคะส่วนมากจะเป็น accessory แล้วก็ ในจักรยานก็ไม่เน้นเท่าไหร่แต่เราจะเน้นในพวก accessory ที่เกี่ยวกับการปั่นมากกว่าค่ะ
อ๋อนั่นหมายความว่าคือในสมัยนี้เนี่ยนะครับนอกจากที่จะเลือกจักรยานให้เหมาะแล้วเนี่ยเรื่องแฟชั่น
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันก็เกี่ยวข้องกับการปั่นด้วยถามพี่เอ๋บ้างดีกว่าครับ
ใช่ค่ะ
คิดไงบ้างครับว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยการปั่นจักรยานมันเกี่ยวข้องกับแฟชั่นครับ
สำหรับเอนะคะก็เท่าที่งาน BIKE Addict ได้จัดเนี่ยเอว่ามันตรงกับตลาดหรือว่ารู้ใจคนปั่นจักรยานปัจจุบันมากๆเลยอะค่ะเพราะว่าคนปั่นจักรยานเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่าใส่อะไรก็ปั่นกันแล้วอะเสื้อไม่ใช่ว่ามีชุดปั่นแค่ชุดเดียว
อืม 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 ครับ ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีชุดปั่นกันเยอะอะนะคะก็จะมีเสื้อผ้าแบบเอ๊ะอันไหนมาใหม่หรือว่าอันนี้เป็นแฟชั่นแต่ว่า
อืม
รวมๆแล้วเนี่ยก็เราก็จะดูที่คุณภาพของ ชุดที่ใส่ด้วย แต่มันก็จะมีองค์ประกอบอย่างอื่น อย่างเช่นจะมีแบบว่ามีถุงมือมีถุงเท้ามีอะไรที่มันมาเพิ่มความ
ฮะ
น่ารักสีสันให้กับการปั่นด้วยมันทำให้เรารู้สึกว่าสดชื่นแล้วก็เวลาถ่ายรูปออกมาก็สวยด้วยอะค่ะก็เลยอยากจะบอกว่าแนะนำเลยนะคะว่าถ้าใครมาเดินเที่ยวตอนช่วงนี้นะคะตั้งแต่
อืม อืม
12 ถึง 20
อืมฮึ
ที่Terminal 21 เนี่ยนะคะก็งานเนี้ยก็จัดกัน4ชั้นเลย
ครับ อืม
ก็ไล่กันขึ้นมาเลยตั้งแต่ชั้นที่นี่เขาเริ่มจากอะไรนะ L
ชั้น LG ครับผมใช่
G L G M 1อะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะ
LG ชั้น G ชั้น M คือมีหมดเลย
แล้วก็ชั้นหนึ่งด้วยรู้สึกนะคะ
อืมครับผมเอาละฮะมาถึงพี่ปูนิ่มกันบ้างดีกว่าโหวันนี้แต่งตัวมาแบบน่ารักสดใสมากนะครับผมก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าเรื่องแฟชั่นก็น่าจะเกี่ยวข้องกับการปั่นจักรยานด้วยแต่ว่าถามพี่ปูนิ่มนิดนึงครับหลังจากที่เดินดูในงานของเราครบทุกชั้นเลยชั้น
ค่ะ
LG ถึงชั้น 2 ชั้น3เนี่ยเป็นไงบ้างครับเจอที่ถูกใจบ้างหรือยังฮะ
ก็ต้องบอกเลยว่างานนี้เนี่ยเขาขนมาทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นสายแฟชั่นสายฟรุ้งฟริ้งอย่างที่คุณแม่บอกนะคะแล้วก็ <laughs> คุณแม่บักข้าวเหนียว <laughs> เรียกพี่ได้ไหมนะคะนอกจากนี้แล้วก็สายที่แบบว่า hardcore ก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการที่แบบควบคุมครอบคลุมทุกหมดทุกอย่างเลยดังนั้นสำหรับใครที่อยากจะมาช้อปปิ้งนะคะไม่ว่าจะเป็น prop accessory หมวกก็มีนะคะหรือว่าจะเป็นเสื้อถุงมือมาที่งานนี้ได้เลยนะคะฝากไว้ด้วยเพราะว่าจัดตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 20 นั่นเองค่ะ
ให้คุณนิ่มตอบครับว่าปกติแล้วเนี่ยในเรื่องของแฟชั่นเสื้อผ้าหมวกหรือถุงมือกับอุปกรณ์การปั่นจักรยานพี่ปูนิ่มหมดเงินไปอันไหนเยอะสุดครับ
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยอย่างละเกือบเท่าๆกันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเสื้อเพราะบางทีเสื้อก็ต้อง match กับหมวกกันน็อกใช่ไหมคะคุณแม่อย่างคุณแม่นี่มีประมาณ10กว่า
10 กว่าชุด
10กว่าชุดค่ะ <laughs> หมายถึงหมวกกันน็อกอย่างเดียวนะคะเสื้ออีก100กว่าตัว <laughs> นอกจากนี้แล้วก็จะพวกถุงมือนะคะหรือว่าจะเป็นผ้าบัฟก็สาวๆคนไหนที่บอกว่าอยากจะแต่งตัวให้ mix and match กันก็มาที่งานนี้ได้เลย
แสดงว่ามางานนี้คือ
ค่ะ
มาเป็น one stop shopping เลย
ใช่แล้วถูกต้องถูกต้องค่ะค่ะ
ครบหมดเลยทุกอย่างงานนี้งานเดียวเลย สุดยอดมากเลย ต้องขอบคุณทั้ง3ท่านมากๆเลยนะฮะ
จ้ายินดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณนะครับเอาละครับนี่คือทั้ง3ท่านนะครับที่ชื่นชอบในการปั่นนะครับท่านไหนที่อยากจะมาเดินงานดีๆแบบนี้ก็เรียนเชิญได้นะครับ 12-20 มกราคมนี้ครับที่ Terminal 21 นะครับผมขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เป็น อีกปีนะครับของ Terminal 21 นะครับสุขุมวิทนะครับ เป็นงานเขาเรียกว่าประจำปีเลยครับนะครับ เริ่มวันนี้วันแรกนะครับ จนถึงวันที่เท่าไหร่นะ 19 20 โอเค 20 นะครับ นับไปแล้วกี่วันนะฮะ 12 13 14 15 16 17 18 19 นะครับ แล้ววันนี้ก็นำเสนอก็มีครบทุกรูปแบบนะครับ ตั้งแต่accessory นะครับ เสื้อผ้าหน้าผมนะครับ แล้วก็ เน้นวันนี้ ปีนี้ฮะเบอร์กามองเยอรมันครับแบรนด์ครับเป็นสินค้าใหม่ฮะสีสันสวยงามครับ นะครับ แล้วก็มี GT ด้วยนะครับ แล้วก็มีมงกุสนะครับ accessory ต้องมาดูเองครับ ผมไม่อยากอธิบายครับผมนะฮะอยากให้ทุกคนมาดูนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ของผมนะครับ ชั้นบนก็ยังมีอีกนะครับ ชั้นบนนี่เยอะเลยครับ ชั้นล่างก็เยอะครับนะครับ อาหารอร่อยด้วยครับที่นี่ครับผมนะฮะสินค้าก็ถูกนะครับ โดยเฉพาะร้านอุดเขานะครับถูกถูกนะครับ มาที่นี่ครบครันนะครับผมนะฮะถ้า ยังไงก็ มากันนะครับ มาชมก็ได้ครับ ไม่ต้องซื้อครับผมนะฮะจะได้หายคิดถึงครับผม ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ หลังจากที่เห็น MC หล่อๆกับสาวๆสวยๆไปแล้ว ตอนนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วอะนะ ก็แต่ไม่เป็นไรครับ มีสิ่งเจริญหูเจริญตาอยู่ข้างๆผมแล้ว สวัสดีน้องอูครับ
ค่ะ
น้องอูมางานนี้นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็งานนี้นะคะรู้สึกว่า แบบของจักรยานอุปกรณ์ accessory จักรยานแล้วก็ตัวจักรยานเนี่ยมีให้เลือกเยอะแยะมากมายแล้วก็ราคาเนี่ยเป็นมิตรมากค่ะใช่น่าสนใจค่ะว่างๆก็ลองมาเดินดูได้ซึ่งการเดินทางนี่ง่ายมากเลยค่ะติดกับ BTS ค่ะสะดวกสบายใช่ค่ะ
อ่า งานนี้เนี่ยได้ข่าวว่าจะเน้นไปทางแฟชั่นเยอะๆหน่อยเสื้อผงเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยน่าจะหาชุดมา match ได้ไม่ยาก ตอนนี้น้องอูเนี่ยหาชุดที่เข้ากับจักรยานตัวเองได้แล้วหรือยังครับ
จริงๆก็เป็นลุคที่แบบลุยๆหน่อยนะคะก็ค่อนข้างที่จะหาได้ง่ายค่ะซึ่งก็แอบเอาเสื้อผู้ชายมาปั่นบ้างอะไรเงี้ยลุยๆ <laughs> ล้อเล่นค่ะก็เป็นเสื้อลายดอกไม้เสื้อฟรุ้งฟริ้งทั่วๆไปเนี่ยค่ะใช่ก็เป็นแฟชั่นเก๋ๆไม่ซ้ำแบบใครอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่ะมาก่อนเราจะจากกันนะฮะตอนนี้ถ้าเกิดใครอยากจะเจอน้องอูเนี่ยหาตัวที่ไหนตัวเป็นๆดูง่ายสุดครับสกายเลนเนาะ
ก็ ใช่ ตอนนี้สกายเลนเปิดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันได้ที่สกายเลนค่ะ ส่วนมากก็จะปั่นเสาร์อาทิตย์นะคะใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณคร
ค่ะ ขัอบคุณมากค่ะ
บ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาจากบูธร้านบางนาจักรยาน มาออกบูธที่ Terminal 21 ชื่องานว่า Bike Addict Style on Street บูธผมวันนี้มีสินค้า แนะนำเป็นจักรยานเสือหมอบ ยี่ห้อมิสไตล์เฟรมคาร์บอนตะเกียบคาร์บอน ชุดเกียร์ 105 เต็มชุด ประกอบไปด้วยจาน 105 ตีนผีสเตอร์เบรก เป็นชุดเกียร์ที่เต็มชุดเลยครับ ราคา 38,500 น้ำหนัก 8.2 กิโลกรัมเบามากครับสำหรับรถคาร์บอน ซึ่งราคานี้จะหาซื้อไม่ได้แล้ว เฉพาะที่นี่ที่เดียว
สวัสดีครับ ผมณเทพอัสดิน ณ อยุธยานะครับ มาเจอกับผมนะครับ แล้วก็งาน Bike Addict นะครับ Style on Street นะครับผมที่ Terminal 21 นะครับผมตั้งแต่วันนี้นะฮะวันที่ 12 มกราคมนะครับจนถึงวันที่ 20 มกราคมนี้นะครับผมงานมีทั้งหมด 4 ชั้นด้วยกันนะครับผมแล้วก็มีร้านค้ากว่า100ร้านค้านะครับมาให้คุณได้เลือกได้ช็อปแล้วก็ได้ชมกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งจักรยานนะฮะเสื้อผ้าอุปกรณ์ต่างๆ มากมายเลยนะครับผมก็ใครที่สนใจนะฮะอยากจะมาช้อปปิ้งอยากจะมาแบบอัปเกรดอุปกรณ์ตัวเองนะฮะหรืออยากจะมาดูซิว่าแฟชั่นการปั่นเนี่ยตอนนี้ไปถึงไหนแล้วก็สามารถมาที่งานนี้ได้นะครับผมที่Bike Addict นะครับที่ Terminal 21 นะครับผมอย่าลืมนะฮะวันที่ 20 วันที่ 12 ถึง 20 มกราคมนี้นะครับผมก็เปิดทุกวันเลยนะครับ จริงๆผมก็มาออกบูธด้วยนะฮะก็สามารถติดตาม Never Stop Pedaling นะครับเป็นแบรนด์เสื้อผ้าปั่นจักรยานสไตล์แฟชั่นของผมได้ด้วยนะครับผมที่ชั้น LG นะครับยังไงฝากด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ